เอาก็พี่เอื้อมบอกว่าแต่งตัวตามสบายคนกันเองทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
แต่งตัวตามสบายหรือมึงโจร
นี่เธอเป็นใครอ่ะ มาพูดแบบเนี้ยเธอไม่ให้เกียรติฉันเลยนะ ทำไมฉันจะทำไม่ได้เหรอเพราะฉันก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ผมเป็นลูกเจ้าของโรงแรมดู indy ที่พวกคุณทำงานอยู่
ฮะ ลูกเจ้าของโรงแรม
ลูกเจ้าของโรงแรมใส่กางเกงขาสั้นมา
อ้าว หนู ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ ไหนว่ามี meeting ยังไงนี่ผมอุตส่าห์เตรียมชุดดูดีมาให้แล้วนะคุณหนู
ไม่เป็นไรครับ งาน meeting นี้เป็นแบบสบายๆครับมีแต่เพื่อนกันเองทั้งนั้น
แต่ผมว่า
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรบกวนคุณลุงฝากเก็บเสื้อไว้ที่ท้ายรถด้วยนะครับ ถ้าว่าผมจะกลับเดี๋ยวผมโทรตามครับ
ก็ได้ครับคุณหนู
ขอบคุณครับ
ขอให้สนุกนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห พี่ท็อป วันนี้นี่แต่งตัวดูดีเลยนะ
ก็ วันนี้มี meeting ใหญ่ทั้งทีเนี่ยต้องแต่งให้มันดูดีหน่อยสิ ว่าแต่เธอเองก็เหมือนกันน้ำหวานไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว เอ้าแล้วนี่ซานต้าไปไหนอ่ะ ป่านนี้แล้วทำไมไม่มาอีกเนี่ย
โทษทีเพื่อนๆมาช้าเลย พอดีเราไปหาของที่เราตกลงว่าจะซื้อให้พี่เอื้อมกันเนี่ยกว่าจะหาได้เนี่ยแทบแย่เลย แล้วพวกนายสองคนมาไวขนาดเนี้ย เตรียมข้อมูลที่จะมาขอสปอนเซอร์พี่เอื้อมกันหรือยัง
เตรียมครบแล้วครบถ้วนแน่นอนงานประจำปีใหญ่ขนาดเนี้ยต้องไม่พลาดอยู่แล้ว
งั้นก็ดี
นี่ว่าแต่พวกเรามากันครบแล้วใช่ไหม
ยังอะดิเหลืออีกคนนึง
นี่อย่าบอกนะ ว่านายชวนไอ้สแตมมาด้วยอะ
ทำไงได้ล่ะ เราก็ไม่อยากชวนหรอกแต่มันขอร้องว่าอยากจะมาไง
เฮ้ยชวนมาแล้วยังจะมาสายอีก
ขอโทษทุกคนที่มาช้า
มาได้ก็ดีแล้ว แต่งตัวอะไรของมึงวะ
เอาก็พี่เอื้อมบอกว่าแต่งตัวตามสบายคนกันเองทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
แต่งตัวตามสบายหรือมึงโจร
ใช่ มึงจนขนาดเนี้ยมึงไม่ควรมาที่นี่ด้วยซ้ำ
เออพอเหอะใครจะจนใครจะรวยก็ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้เข้าบ้านกันก่อนยุงกัดเต็มไปหมดแล้วอะ ไปเถอะไป
ไอ้สแตมมึงไปก่อนเลย
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
ไม่ไหวเลย
นี่ค่ะพี่เอื้อม ของขวัญที่พวกหนูสามคนซื้อมาให้พี่เอื้อค่ะ
หืมน่ารักนะ เออ ก่อนอื่นนะ พี่ก็ต้องขอบใจน้องๆทุกคนนะที่มาในวันนี้ เพราะว่าพี่ตั้งใจที่จะ หาทุนที่จะไปสร้างห้องน้ำให้กับเด็กบนดอยจ้ะ พี่ดีใจนะที่ทุกๆคนน่ะ เห็นด้วยกับโครงการของพี่
โอ๊ย งานบุญแบบเนี้ยพวกเราไม่พลาดหรอกค่ะ
ใช่ครับพี่เอื้อม พ่อผมนะครับสอนไว้ว่าการที่เราให้โอกาสเด็กยากไร้เนี่ยก็เหมือนเราให้โอกาสตัวเองไปด้วยครับ
ใช่ครับ พวกเราเนี่ย เรื่องหาทุนเนี่ยพวกเราเก่งมากๆเลยนะครับ เพราะพวกเราเนี่ยรู้จักคนเยอะ และถ้าพี่เอื้อมมีอะไรให้พวกเราช่วยเนี่ยก็บอกพวกเราได้เสมอนะครับ
จริงครับพี่เอื้อม พี่อยากได้ทุนเท่าไหร่บอกผมครับ
โอ๊ย ไอสแตม แกเงียบไปเลย พี่เอื้อมอ่ะเขาต้องการคนที่มีศักยภาพมาทำงานด้วย อย่างแกเนี่ย เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
จริง นี่ ถ้าแกอยากจะระดมทุนด้วยเนี่ยฉันถามแกหน่อยเหอะว่าแกทำอาชีพอะไร แกดูอย่างพวกเราดิ จบมาก็ทำงานที่เดียวกันดูอย่างฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการโรงแรม do indy ส่วนต้าเนี่ยเป็นถึง
การตลาด
ส่วนน้ำหวานล่ะ
ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คือฉันเนี่ยรู้จักคนเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการโรงแรม ผู้จัดการท่าเรือ ผู้จัดการโรงงาน แล้วก็ผู้บริหารใหญ่ๆอีกเยอะเลยอะ
โหยดีเลยน้ำหวาน ถ้าหนูรู้จักกับคนใหญ่คนโตเยอะๆแบบนี้นะ มันก็จะง่ายเวลาเราจะไปขอทุนน่ะ
ใช่ค่ะ แล้วนี่นะคะ หนูรู้จักกับ คุณโอลานนะคะที่เขาเป็นผู้กำกับที่ชื่อดังอยู่ตอนนี้มากเลยนะคะพี่เอื้อม แล้วหนูอะรู้จักนิสัยของคนคนนี้ดีเลยล่ะค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญเอาหน้าค่ะ
ส่วนผมนะครับพี่เอื้อม ผมรู้จักกับคุณชวินครับ พี่เอื้อมพอจะรู้จักชวินทัวร์ไหมครับ ผมกับเขาเนี่ยค่อนข้างสนิทกันมากๆเลยนะครับ เขามาจองห้องพักผมที่50-60 ห้องเลยนะครับ บอกตรงๆนะครับพี่เอื้อม ผมก็ใต้โต๊ะกับเขานิดหน่อยครับ ถ้าไม่ได้คุณชวินนะครับ ผมคงไม่มีทุกวันนี้ครับ
จริงครับพี่เอื้อม ผมก็ได้กินใต้โต๊ะไก่ต้านี่แหละครับ เจ้าของโรงแรมเนี่ยครับ มันโง่ พวกเราทำอะไรอ่ะมันไม่รู้หรอกครับ แล้ววันๆเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันจะเข้ามาดูแลกิจการโรงแรมเลยอะทุกวันนี้ผมทำงานเหมือนว่าผมเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วอะครับ
นี่พวกนายโกงโรงแรมเหรอ
หุบปากไปเลยไอ้สแตม คนตกงานอย่างมึงอ่ะจะไปเข้าใจอะไรวะ สมัยเนี้ยเขาก็ต้องหาผลประโยชน์กันไว้ก่อนเลยวะ คนอย่างแบบไม่อยู่ในแวดวงธุรกิจแบบมึงอ่ะไม่เข้าใจพวกกูหรอก
แต่เงินที่พวกนายได้มา มันไม่ถูกต้องนะเว้ย
ไม่ถูกต้องแล้วไงวะไอ้สแตมนี่ แล้วแกรู้อะไรไหมเงินเนี่ยไม่ว่าเราจะได้จากทางไหนก็ตามเราแค่เอาเงินไปทำบุญนิดๆหน่อยๆทุกคนก็มองว่าเราเป็นคนใจบุญเป็นคนดีแล้ว
อ้อ พี่เอื้อมคะ แล้วยิ่ง ในฐานะที่หนูเป็นฝ่าย PR เนี่ย ตอนไปทำบุญขออนุญาต ถ่ายรูปไปเยอะๆนะคะ จะเอาไปติดให้ทั่วโรงแรมเลยค่ะ
อืมได้เลยจ้า
แล้วถ้ามัน ถึงยอดที่เราตกลงกันเอาไว้ ก็
ก็ตามนั้นละจ้า
ขอโทษครับทุกคน
มึงมีอะไรแตม
คือ ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ ทุกคนจะโกงเงินโรงแรมเอาไปทำบุญสร้างภาพ เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเหรอครับ
พูดเลยของมึงวะ
นี่ เธอเป็นใครอ่ะ มาพูดแบบเนี้ยเธอไม่ให้เกียรติฉันเลยนะ ทำไมฉันจะทำไม่ได้เหรอเพราะฉันก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว นี่เธอดูพวกเราสิ ดูบ้านที่ฉันอยู่ แล้ว เธอดูตัวเธอสิ มันมีอะไรบ้างเหรอ ตอนแรกนะ ที่ฉันชวนเธอมา ก็ตั้งใจที่จะให้มาช่วยกันระดมทุน แต่ มาดูมาฟังความคิดของเธอแล้ว <laughs> สงสัย จะไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ
ใช่ครับพี่เอื้อมผมว่าไอ้คนแบบเนี้ย มันเป็นพิษต่อกลุ่มเราครับ
แล้วถ้าจะให้ดีนะ พวกเราจะคุยงานกัน แกกลับไปก่อนไป
ได้ ถ้าทุกคนอยากได้เงินจากโรงแรมนักใช่ไหม เดี๋ยวผมให้
เฮ้ยแต้ม มึงเพ้อเจ้ออะไรของมึงวะ พอพวกกูบอกว่าอยากได้เงินมึงก็จะเอาเงินจากโรงแรมมาให้ กูถามตรงนะมึงเป็นใครวะฮะ
สงสัยมันคงจะคิดว่ามันเป็นลูกเจ้าของโรงแรมดูอินดี้มั้ง
แล้วนี่นะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยมันต้องมีคนมาเฉลยว่าเนี่ยคือลูกเจ้าของโรงแรมดูอินดี้แม่งโคตรเพ้อฝันโคตรน้ำเน่าเลยว่ะโอ้
โอ้ยคนน้ำเน่าเลยงานนี้
ลูกเจ้าของโรงแรม
เป็นไปได้
นี่ไม่ใช่ละครน้ำเน่า เนี่ยเป็นชีวิตจริง ผมเป็นลูกเจ้าของโรงแรมดูอินดี้ ที่พวกคุณทำงานอยู่
ฮะ
ลูกเจ้าของโรงแรม
ลูกเจ้าของโรงแรม ลูกเจ้าของโรงแรมใส่กางเกงขาสั้นมาประชุม
ได้ ไม่เชื่อใช่ปะ
ดูสิเจ้าอะไรมาอวดเรา
จะเล่นอะไรอีก
ลุงพงษ์ครับ มาหาผมหน่อยครับ
เดี๋ยว ลุงพงษ์ ชื่อ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นกับคนที่อยู่ข้างบ้านพี่นะเขาก็ ทำงานที่โรงแรม do indy เหมือนกันนะ
ใช่ ลุงพงษ์ที่เขาเป็นคนขับรถให้ประธานคนเก่าหรือเปล่าครับ
อ่า ใช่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  ลุงพงษ์ ที่ขับรถ แต่ คงไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวถ้าลุงพงษ์มา งานนี้ มีหาตึม ลุงพงษ์
คิดอะไรโทรหาลุงพงษ์
ทำกันบ้านมาดีนะเราเนี่ยงานนี้รู้จักลุงพงษ์ด้วยโอ้ยมีหาเติมงานนี้
มีอะไรเหรอครับคุณหนูสแตมจะกลับแล้วเหรอครับ
ลุงพงษ์
อ้าวเอื้อม อยู่นี่เหมือนกันเหรอ
ค่ะเอิ้นอยู่ที่นี่แหละค่ะ แล้ว
อ๋อนี่คุณหนูสแตม ลูกของเจ้าของโรงแรม do indy อ่ะ
โอ้ย พี่นึกอยู่แล้วเชียวแหม ดูราศีจับเชียวเนี่ยต้องเป็นลูกเจ้าของโรงแรมแน่ๆโอ้ยดูหล่อเหลาผิวพรรณดีเลยเดี๋ยวเรามา ร่วมทีมหาทุนมาช่วยเด็กๆกันนะสแตมนะ
ใช่ค่ะ เออแตมคือเราอะอยู่ PR ใช่ไหม แล้วที่เราทำไปทั้งหมดอะก็เพื่อให้ภาพลักษณ์ของโรงแรมออกมาดูดีสแตมเข้าใจเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่นะเพื่อน แล้วในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการโรงแรมนะ ฉันก็ต้องหาวิธีช่วยให้โรงแรมมันดูดีขึ้น เออแตมงั้นเดี๋ยวเรามาระดมทุนกันนะ
ใช่เลยสแตมเพื่อนรัก เดี๋ยวเรามาร่วมทีมกันเลยดีกว่า มา
ไม่ คนอย่างพวกแกทำงานสร้างภาพ หาผลประโยชน์เข้าตัวเอง พี่เอื้อม ผมผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะ พี่เป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพมาก แต่พี่กลับชวนพวกเพื่อนๆผมมาทำเรื่องแบบนี้ได้ไงอะ ส่วนพวกแก ทำงานให้โรงแรมของพ่อฉันทำไมโกงพ่อฉันแบบเนี้ย
โอ้ยใจเย็นๆสิสแตมของแบบนี้มันค่อยๆคุยกันได้ เอาอย่างนี้นะสแตมเดี๋ยวเราขอทุนจากโรงแรม do indy แล้วให้น้ำหวานน่ะเขียนป้ายตัวใหญ่ๆเลยแล้วติดไว้ตอนที่เราไปแจกเงินให้กับเด็กๆไง
พวกแกอยากได้เงินจากโรงแรมฉันนักใช่ไหม ฉันไม่ให้ และพวกแกก็เหมือนกัน พวกแกจะต้องรับกรรมในสิ่งที่พวกแกทำไว้ ฉันจะไปบอกให้พ่อฉันนะไล่พวกแกออกให้หมด ไปครับลุง
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิลุงพงษ์ช่วยคุยกับคุณหนูให้หน่อย
ไม่ ไอ้พวกคนเลว
โอ๊ย ทำยังไงล่ะทีนี้